Okay, let's go.
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องแล้วก็มิตรรักแฟนเพจที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับผมแพทริกวิเอร่านะครับเนื่องจากว่า แพ็คที่ผ่านมานะครับเอ้ยไม่ใช่แพ็คสิคือคลิปที่ผ่านมานะครับเราได้ทำการเปิดแพทริกวิเอร่าได้มาเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยนะวันนี้ก็จะมาลองกันดูดีกว่าว่านะแพทริกวิเอร่าที่เราได้มากันนั้นนะครับผมจะเก่งกาจสมชื่ออย่างที่เราต้องการกันไหมนะครับอ่ะ มาดูกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมขออาจจะย่อยตัวละครก่อนนะเพื่อที่จะนำเลเวลมาเพิ่มให้กับวิเอร่าของเรากันนะครับอ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาดู stat ของกันดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับอายุยี่สิบสี่ปีถนัดเท้าขวานะครับแล้วก็ตอนนั้นเล่นอยู่ที่สโมสรอาร์เซนอลนะครับอันนี้ก็ใหม่ๆนะครับยังไม่เคยเล่นเลยนะครับก็ตอนนั้นก็ประมาณปี สองพัน นะครับก็หลังจากที่ฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับก็ เป็นจุดที่วิเอร่ากำลัง peak ๆเลยนะครับผมมาใน สไตล์ของ Anchorman นะครับแล้วก็ตัวนี้นะ เอ ไอ ก็จะเป็น Long Ball Expert นะครับ ส่วน stat ข้างในนะครับตรงนี้ก็อย่างที่เคยรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่านะครับว่าความเก่งกาจตาม stat ที่เขาให้มานั้นจะเก่งจริงหรือเปล่านะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะเออเฮ้ย ส่วน skill นะครับก็จะมีประกอบไปด้วย Aerial นะครับ Heading One Touch Pass นะครับรวมถึง skill ในการเล่นเกมจ่ายบอลนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาย่อยกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ต้องไปเสียดายอะไรทั้งนั้นนะครับผมจับย่อยให้หมดเลยนะไม่ต้องเหลือกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะย่อยย่อยย่อยไปไม่ต้องเสียดายกันเลยทีเดียว นะครับอ่ะนี่นะฮะก็ทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดตัวนะครับผม ย่อยไปให้เรียบร้อยแล้วก็มาอัพกันอย่าง เมามันกันเลยทีเดียวนะ อัพไปเลยดีกว่า โอเคไป ทีนี้ผมก็ขอกดแบบ auto select เลยนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมแล้วก็ proceed ไปเลยครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะฮะเรียบร้อยนะครับผมเลเวลสามสิบห้าตันทันทีนะครับก็อยากลองเล่นเลยครับไม่อยากจะไปเก็บเลเวลมันเสียเวลานะครับก็เลยอัพให้เต็มเต็มตันตันโลรัวไปเลยนะครับผมอ่ะ นะครับก็ขอกดแบบ auto ไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะได้ค่าพลังประมาณนี้นะครับอู้ต้องบอกว่าโอ้โห ค่อนข้างที่จะเน้นเป็นเรื่องของเกมรับพอสมควรเลยนะครับ นะครับโอ้โหก็ stat ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมหลังจากที่อัพตันแล้วนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือถ้าเป็นสไตล์ผมนะผมจะไม่ค่อยแบบสนใจว่า ร้อยสี่ร้อยห้าหรืออะไรเท่าไหร่นะครับ ผมอยากจะเน้นในเรื่องของความสามารถของนักเตะมากกว่า เพราะว่าตอนที่เราไปใช้งานจริงเนี่ย คือจะสามารถใช้ได้นะครับ อย่างถูกต้องถูกใจของเรานะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ ก็เดี๋ยวขอดึงขึ้นมาแล้วกันนะครับ เข้ามาอยู่ในทีมขออัญเชิญนะฮะ แพทริกวิเอราที่เราตามหามาอย่างเนิ่นนานนะครับ ก็ใส่แทนที่ของพอลสโคไป นี่ โอ้โห หนึ่งร้อยสี่ เลยนะฮะ เดี๋ยวดูค่า stat หลังจากที่มีโค้ด boost ครับ โอ้โห นะครับ ค่า tackling นะฮะ เก้าสิบเก้า นะฮะ aggression เก้าสิบแปด เลยนะครับ ก็บอกว่าต้องเยอะมากเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคเลยนะ ใช้ได้เลยนะ โอเค ไป Anchor Man นะครับผม ส่วนค่าพลังการส่งบอลนะครับ ก็ต้องถือว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ เพราะว่าคืออยู่ในประมาณสีเขียว ยังไม่ฟ้านะครับ ก็สไตล์ Anchor Man ของ Vieira นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่เน้นเล่นเกมรับอย่างแท้จริงเลยนะครับ เพราะว่าคือใครที่ต้องการเล่นแบบว่าไม่อยากให้หลุดตำแหน่งมากๆเนี่ย คือนอกจากจะกด Anchor Man แล้วก็คือต้องเป็นตำแหน่งโดยพื้นฐานของเขาเลยนะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติของเขาครับ มันจะสามารถเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีเลย ส่วนนะครับ booster เม็ดที่สองนะครับ ก็ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะใส่ตัวนี้ผมก็คิดดูก่อนนะว่าจะเอาแบบ Hard Worker เหมือนเดิมดีไหม หรือว่าจะไป way อื่นดีนะครับ แต่ว่าเอ้ยเออ booster ของเรามีไม่พอนะ งั้นเดี๋ยวอาจจะต้องไปย่อยตัวเพิ่มนะ ย่อยตัว ห้า ดาวเพื่อที่จะได้เอามาแบบเป็น selector booster ได้เลยเลือกไปเลยนะว่าจะเอาตัวอะไรไม่ต้องไปสุ่มให้มันวุ่นวายเนาะเอางั้นดีกว่านะ ผมว่าโอเคแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวออกไปดูก่อนว่ามีตัวอะไรให้เราย่อยบ้างดีกว่านะ โอเค ไปเลยนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรให้ย่อยบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวย่อยกันเลยดีกว่านะ ก็จะมีนะครับแบ็คนะครับผมของเยอรมันนะฮะ แล้วก็อีกหลายๆตัวเลยนะครับ อ่ะ ไหนดูซิว่าย่อยตัวไหนดี คือถ้าสมมุติว่าใครมี star แบบว่าล้นทีมแล้ว หรือว่าไม่ได้คิดว่าอยากทำ full team หรือว่าอะไรเงี้ยครับ คือการ์ดไฮไลท์บางอันที่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่า ห้า ดาวที่ได้แจกฟรีมาบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยครับ คือบางทีผมก็รับมานะ แต่ว่าคือมันล้นทีมแล้วอะไม่รู้จะไปทำอะไรอะผมว่าเอามาย่อยแล้วก็เอามาแบบว่าเอา booster นะครับไว้อัพตัวที่มันเป็นแบบมี booster ผมว่าก็โอเคดีเหมือนกันนะ อันนี้แต่ว่ามิลานเนี่ยผมขอเก็บไปก่อน อ่ะ มันล็อกเว้ย เฮ้ย ตัวไหนล็อกวะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ ตัวไหน ซินบา ไม่ใช่ ตัวไหน อ๋อ ตัวนี้ อ่ะ โอเค ปลดก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรครับ งั้นเราก็ทำเท่าที่มีแล้วกันนะ พอหรือยัง เมื่อกี้มีอยู่ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหม น่าจะยังขาดอยู่อีกนิดนึงนะ เดี๋ยว ย่อยตัวไหนเพิ่มดี อ่ะ ขอเปิดเข้าไปดูอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่า ยังขาดอยู่จริงๆด้วย อ่ะ เก้าสิบสอง ขาดอีกแปดนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องย่อยอีกสองตัวนะ เดี๋ยวย่อยตัวไหนดีฮะ เดี๋ยวเลื่อนดูก่อน ทำใจยากเหมือนกันนะ บางทีก็แบบ เออ อ่ะ เฮ้ย เอาไงดี เก็บไปก่อนดีกว่าไหม หรือว่า คืออยากจะลองเหมือนกันนะ ดูค่าพลังเหมือนจะสูงอ่ะ ผมอยากจะลองเล่นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยว เอาตัวอื่นก่อนแล้วกัน อ่ะ นี่แล้วกันนะ สองตัว จีนกับอินโดไปแล้วกันนะฮะ หมั่นไส้ อ่ะ ไปเลย <laughs> อ่ะ กด release เลยฮะ ไป เต็กไป release ไป โอเค ไปกัน ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมา select booster กันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน คือมันมีอยู่แค่ร้อยเดียวทุกคน คือแบบ มันต้องคิดดีๆก่อนอะ เราจะเพิ่มพลังตัวไหนดีนะครับ แต่ในใจคือถ้าแบบเอาเหมือนเดิมก็โอเคนะ แต่ว่าก็แบบ เพิ่มอะไรดีอะ ดูดิ เออ crossing ดีไหม หรือว่า saving saving ก็เป็น goal เลยนะ หรือว่า hard worker นะฮะ ถ้า hard worker เหมือนเดิมนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของ aggression นะครับ แล้วก็ acceleration นะครับ แล้วก็ physical contact กับ stamina ด้วย ซึ่งผมว่าก็โอเคนะ ถ้า up เบิลไปเลยนะ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนที่ขาดเหมือนกัน คือจริงๆอ่ะจุดเด่นก็คือพี่แกก็คือความแข็งนะครับ แล้วก็แต่จริงๆอ่ะคือในส่วนของ defensive อ่ะผมว่าแกก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะ แต่ว่าถ้าจะแบบเขียวเท่ากับแบ็คไอ้กองหลังเลย ถือว่าก็เฮ้ยโหดเหมือนกันนะ แต่ว่าคือต้องมีความแข็งแข็งแกร่งสักหน่อย เพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ ก็ส่วนใครนะครับจะใช้อะไรครับ ก็ลองลองแบบว่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าอันไหนมันดีไม่ดีนะครับ ส่วนตัวผมผมก็อยากจะลองเป็นในส่วนของแบบ booster ที่เกณฑ์เน้นกับเกี่ยวกับเกมรับนะฮะ อ่าถ้าเป็น dueling นะก็จะเพิ่ม defensive กับ tackle นะครับ แล้วก็ speed นะครับ แล้วก็ stamina จริงๆก็คือความจริงก็อึดอยู่แล้วนะ หรือว่าเป็น defending ดี อืม นะครับ คือจริงๆแล้วครับ เกมรับนะฮะก็คือสำคัญมากในส่วนของแบบ speed ต้นเนาะ ถ้าเพิ่ม speed ต้นได้แบบค่อนข้างดีอะผมรู้สึกว่าตอนที่อ่า กองกองหน้าของฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาวิ่งเข้ามาเงี้ยครับการที่ speed ต้นดีเนี่ยสามารถทำให้เราเข้าถึงตัวคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคิดไม่ออกครับเดี๋ยว <laughs> ขออนุญาตแบบเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าว่านะครับ Vieira นะครับที่เราใฝ่ฝันนะฮะจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมา test ให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม ส่วนตัวนะครับหลังจากที่ได้ลองเล่นแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่า Vieira ก็ค่อนข้างดีนะฮะจากการเปิดบอลนะครับผมจ่ายบอลแล้วก็ผ่านบอลให้เพื่อนนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับทั้งลูกเลียดแล้วก็ลูกโด่ง คือแทบจะไม่มี ลูกไหนที่จ่ายพลาดเลยเท่าที่เล่นไปนะผมว่ารู้สึกโอเคเลยการจ่ายบอลตอนลึกนะฮะที่ส่งไปให้กับเพื่อนนะครับแต่ว่าก็จะมีการพลาดบ้างนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของ balance ที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของ balance เนี่ยผมว่ามีส่วนสำคัญมากสำหรับการครองบอลเนาะถ้าสมมติว่าอ่าอย่าง Vieira เนี่ยฮะตัดบอลได้แล้วนะครับไม่ได้รีบจ่ายครองบอลไว้นานเกินเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะทำให้ นะครับ อ่าเข้าไปเรียบร้อยนะครับโอ้โหโรนัลโดนะฮะสังเกตเห็นว่า Vieira นะครับผมที่ยืนอยู่นะครับก็ นะครับยืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับแต่ว่าในส่วนของ กองหน้านะครับถ้าสมมติว่ามีกองหน้าที่เน้นลูกโหม่งอย่างพี่โดอย่างผมเล่นพี่โดอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับผม เอาละฮะ ครับพูดกันต่อนะครับ <laughs> ก็ที่ค้างไว้เมื่อกี้คือถ้าสมมุติว่า balance น้อยนะครับการที่จะทำให้ Vieira นะครับผมครองบอลได้นะครับก็ค่อนข้างยากหน่อยอาจจะทำให้เสียบอลแล้วก็ทำให้เกมนี้คือโดนตัดแล้วก็โดนเข้าไปยิงได้นะครับ ส่วนสำคัญก็คือว่านะครับในเรื่องของการจ่ายบอลนะครับเลยได้ skill One Touch Pass มาเพื่อที่ตัดบอลแล้วคือทำการส่งทันทีเลยไม่ได้ครองบอลไว้นานๆนะครับผม เพราะว่าอาจจะโดนฉกชิงจากกองหน้าของฝ่ายตรงข้ามไปได้นะครับผมเว้นแต่ว่าเราอัพค่าให้แข็งๆเลยแบบว่าฝ่ายตรงข้ามมาวิ่งมาชนเราก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ค่า balance เนี่ยผมรู้สึกว่าจะมีผลตอนที่เราเล่นเกมรุกเนาะเกมรุกแล้วสมมุติว่าเราจ่ายบอลช้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้เราสูญเสียโอกาสในการเล่นเกมบุกเกมบุกไปได้นะครับผมจะพูดว่าเกมรุกนะฮะ <laughs> นะครับ ส่วนการเล่นนะครับนะฮะก็นี่ครับประมาณนี้ครับ gameplay ของ Vieira นะผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะฮะการจ่ายบอลแล้วก็การเล่นชิ่งนะครับก็ ทำได้โอเคเลยนะ นี่ก็มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเว้นแต่ว่านะครับว่าเราบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับผมแล้ว Vieira นะครับก็อาจจะไม่ได้มีบทบาทกับเกมเลยนะเว้นแต่ว่าเกมไหนนะครับที่เราโดนบุกหนักๆนะฮะต้องบอกว่า Vieira นะครับผมคือเทพเจ้าของเราเลยนะครับคือตัวที่แบบเออแบกอะอะ ว่าง่ายๆนะครับผม นี่นะฮะ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่เอาจริงๆแล้วนะครับผมคนหลายๆคนอาจจะบอกว่า Vieira เก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตำแหน่งที่ Vieira เล่นนะครับผมแล้วก็สไตล์ของแกนะครับคือ Anchor Man นะครับก็คือ กองกลางตัวรับนะครับที่ปักหลักนะครับอยู่จุดเดิมนะครับก็อาจจะทำให้การที่อยู่จุดเดิมนะครับมากจนเกินไปก็ไม่สามารถเล่นในส่วนของเกมบุกนะครับได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแกจะอยู่แต่ด้านหลังอย่างเดียวเลยนะครับนี่นะถ้าผมไว้อยู่ตรงนี้แต่ก็มั่นใจได้เลยครับว่าเกมรับนะครับผมค่อนข้างโอเคเลย นะฮะ นี่เลยอ่า คือตอนนี้ผมจะตัดมาให้ดูแต่ว่า Vieira นะครับว่าเล่นเป็นยังไงบ้าง นี่เลย นี่อ่ะจ่ายบอลไปนะครับผมอ่ะเห็นไหมวันทัดพานนี่คือแบบส่งแล้วก็แบบ คือค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเล่นเกม ร่วมกับเพื่อนในจังหวะสวนกลับนะครับคือค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็สามารถเป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้เกมแบบไหลลื่นนะฮะแล้วก็ ตัดเกมตรงกลางได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับก็อย่างที่สังเกตนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ Vieira นะครับผมจะไม่ค่อยนะครับวิ่งไล่บอลเท่าไหร่จะเน้นในเรื่องของการยืนคุมโซนนะครับ แล้วก็นะครับรอจังหวะที่กองหน้าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมวิ่งมาถึงแล้วถึงจะ ทำการเข้า tackle นะฮะ นี่นะครับอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับการที่เรา control ด้วยนะครับอย่างเกมนี้ที่ผมลองเล่นคือต้องบอกว่าเน็ตค่อนข้างที่จะแบบว่ากระตุกนิดนึงนะครับทำให้มันหน่วงนะฮะ นี่อ่ะ ไปจ่ายไปอัลวาเรสนะครับผม อ่าตักบอลได้นะครับด้วยการที่ยืนตำแหน่งค่อนข้างลึกนะฮะแล้วก็ ไม่ได้ขยับไปไหนแล้วก็ด้วยแขนขาที่ยาวของแกเนี่ยก็สามารถทำให้ เราเล่นเกมรับได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมอ่ะ นี่ดูอีกดูอีกช็อตในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการเล่นของ Vieira นะครับ จังหวะนี้นะครับผมก็ลองสลับ Vieira นะครับมายืนเป็น ดี เอ็ม เอฟ แบบเดี่ยวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ต้องบอกว่าคือ ตอนที่แกนะครับยืนอยู่นะครับ ยืนอยู่ในแผงแนวรับนะครับผมบอกว่าเลยว่า คือแกค่อนข้างไว้ใจได้นะครับเนี่ยดูจังหวะอย่างตัดบอลหรือว่าเข้าไป tackle เนี่ยฮะคือโอเคเลยนะ สามารถที่จะฝากผีฝากไข้ได้เลยนะครับนี่นี่แน่ไอ้ ไปเลยนะครับ <laughs> นะครับโอ้โหนะนะครับอ่ามีหลุดบ้างนะครับผมก็จริงๆแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องอัพค่าอะไรยังไงที่จะทำให้คือแบบว่าดักบอลได้ดีจริงๆมันอาจจะเป็นที่ เอ ไอ ด้วยก็ได้ครับเพราะว่าตัวละครบางตัวของผมนะคือ stat อะอาจจะได้ไม่ไม่ได้โอเค ไม่ได้แบบว่าแข็งแกร่งเท่าไหร่ แต่ว่าพอเอามาเล่นอะคือ เอ ไอ กลับดี คือ เอ ไอ คือแบบว่าสามารถช่วยแบบเกมรับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็จริงๆแล้ว Vieira นะครับสำหรับผมคือถ้าสมมติว่าคุณน่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เล่นกองหลังหรือว่าคุมตัวละครได้ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วอะอาจจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่า เอ ไอ ครับอาจจะไม่ได้ช่วยเราเล่นขนาดนั้น นะแต่ว่าถ้าตัวที่แบบ เอ ไอ แบบว่าช่วยเล่นหน่อยก็จะเป็นกองกลางแบบว่าเป็นสาย Orchestrator ครับถ้าเป็นกองกลางสาย Orchestrator เนี่ยเรื่องของการมุมมองอ่านเกมแล้วก็มุมมองในการดักบอลหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างจะดีกว่านะครับ มากกว่าที่จะเป็นเอ่อสายแบบว่า Anchor Man หรือว่าเอ่อ Destroyer นะฮะ สำหรับกลางรับนะครับสำหรับมุมมองของผมนะอ่านี่จังหวะนี้ส่งไปนะครับโรนัลดินโญ่นะฮะเอ้ย คือถ้าสมมติว่าเกมไหนนะครับบอกเลยว่าถ้ากองหน้านะครับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับไม่แบบบุกเราไม่ขึ้นอย่างเงี้ยคือเราก็แทบจะไม่เห็น Vieira เลยจะเห็นก็คือแบบว่าตอนที่แบบ คือโดน โดนโดนแบบโดนสวนมาอย่างเงี้ยครับก็คือจะเห็นแกแบบยืนรออยู่แล้วอะคือไม่ได้ไปไหนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอเคเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตได้เลยก็คือเหมือนประมาณว่าคือตำแหน่งของ Vieira นะครับในการยืนเนี่ยโอเคแล้วล่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ skill เขาไม่ได้ให้มาคือในส่วนของ Man Marking นะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้มี Man Marking ตรงนี้ครับเวลาเราเล่นนะครับประกบตัวนะครับก็อาจจะทำให้หลุดตัวประกบนะครับแล้วก็จะทำให้โดนแบบสวนกลับอย่างไวมากๆเลย นะ คือตรงนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นจุดด้อยจุดหนึ่งของ Vieira นะครับแต่ว่าถ้าเราเสริมในส่วนของ skill อย่าง Man Marking หรือว่าตรงนี้ไปแล้วนะฮะก็จะสามารถทำให้เล่นเกมได้ค่อนข้างดีขึ้นนะในเรื่องของการที่แบบว่าเฮ้ยเวลาอย่าง กองหน้าของฝ่ายตรงข้ามนะครับเรายืนประกบอยู่อย่างเงี้ยก็สามารถทำให้เล่นเกมรับได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับนี่ นะอ่ะมีจ่ายแป๊กบ้างแต่ก็คือส่วนน้อยครับคือการจ่ายบอลของแกต้องบอกว่า คือประมาณแปดเต็มสิบอะคือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะเนี่ยก็มีเข้าบอลผิดพลาดบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ผมเห็นถ้าสมมติเราอัพแบบ auto ใช่ไหมคือค่าพลังของแกก็คือจะประมาณว่าความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากจะเน้นเป็นเรื่องของการแบบ tackle นะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้คือกองหน้าฝ่ายตรงข้ามมาเป็นสายซิ่งหมดเลยดังนั้นความเร็วก็คือเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกัน นะครับนี่อ่า โดนตัดบอลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ฮะนี่นี่นะครับ เมื่อกี้คือเป็นจุดที่ประมาณว่าคือฝ่ายตรงข้ามโยนบอลมา แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะ ก็คือแบบแย่งโหม่งได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพอวิเอร่านะครับในเรื่องของค่าพลังการจัมป์นะครับที่อาจจะไม่ได้เยอะมากว่าส่วนสูงแกเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ skill ที่ไม่มีแบบว่า man marking ก็ทำให้การเล่นลูกโด่งนะครับ บางครั้งก็ประกบได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นจุดบอดของแกอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะ ก็อาจจะต้องไป modify ดูครับว่าสามารถที่จะเล่นได้ไหม หรือไม่ถ้าเราไม่อยากจะไปปรับอะไรมากนะครับ ก็เน้นเล่นเป็นกลางรับคู่นะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเล่นได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับอ่ะอย่างจังหวะนี้นะครับ อ้าวโดนโหม่งนะครับ แย่งไปซะแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังดักบอลไว้ได้เนาะก็จุดอ่อนของแกนะครับ ก็คือในเรื่องของ man marking นะก็อาจจะไม่ได้ประกบตัวได้แบบดีเท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของการ jumping นะก็คือจริงๆนะถ้าเป็นตัวอื่นนะครับ ตัวเล็กกว่าอย่างคานาวาโรหรือว่าเนสตาที่ผมใช้อยู่อ่ะคือส่วนสูงคือตัวเล็กกว่าแกด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าค่าพลังการโหม่งของแกคือกลับน้อยมากๆเลย ก็อาจจะเป็นจุดด้อยอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเสริมในเรื่องของ
skill man marking ก็สามารถทำให้เล่นได้ดีขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับแพทริกวิเอล่านะครับ ใครที่ชอบกองกลางตัวรับสไตล์แบบนี้นะครับ ก็หามาใช้กันได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ถือว่าโอเคเลยครับ เป็นเทพเจ้าแห่งการเล่นเกมรับเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ